Ford T6 2.2 ครับ ขึ้นเทอร์โบ ปาก 44 รถมีหัวฉีด remap แล้วก็ปั๊ม 3 โลครับ ไม่รอรอบครับ บูทติดง่าย แต่ถ้าเทียบกับแปรผันก็ยังติดช้ากว่า แต่ลูกดึงหนักนะครับ ตั้งบูทไว้ 35 ปอนด์ สำหรับ ขาซิ่งครับ เน้นซิ่ง แต่ถ้าเกิดชอบเน้นติดเร็วใช้งานก็ต้องเป็นตัวแปรผันนะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ